เคยได้ยินเรื่องราวของสัตว์ที่ใช้ครีเป็นอาวุธเครื่องป้องกันตัวเองไหมครับ โลกเรานี้เนี่ยก็มีเรื่องน่าแปลกอยู่เยอะนะ คือสังเกตไหมว่าสัตว์หน้าขนส่วนใหญ่เนี่ยจะน่ารัก แมลงส่วนใหญ่เนี่ยจะอันตราย แต่ถ้าว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันมักจะถูกจัดอยู่ในประเภทสัตว์ที่ทำให้ผู้คนกลัวได้มากมายมากที่สุดในโลก นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าวิธีการฆ่าแล้วก็อาวุธต่างๆที่ฟ้าประทานให้เจ้าสัตว์ประเภทนี้นะครับ มันช่างเยอะแยะเหลือแหล่ซะเหลือเกิน ดังนั้นรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันดีกว่าว่ามีสัตว์ประเภทไหนบนโลกบ้างที่ถ้าเราเจอยื้อๆอยู่บนพื้นเนี่ยก็ขอให้วิ่งทันทีเลย ซึ่งหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานที่หลายๆคนทั่วโลกต้องกลัวกันแน่ๆ ก็คงจะไม่พ้นกับงูหรอกใช่ไหมครับ โดยหน้าตาที่แบบชวนขนหัวลุกบวกกับความโหดสลัดแถมยังมีพิษอีก เรียกได้ว่ามันไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยที่ทำให้แบบน่าเข้าใกล้นะ ยิ่งถ้าเป็นกับเจ้าตัวนี้ด้วยล่ะครับ Black Mamba ถ้าเจอเมื่อไหร่นี่ขอให้โกยเลย งูตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในงูที่จัดว่าแบบหัวร้อนมากที่สุดในโลกเลย คือต่างจากงูประเภทอื่นนะครับที่มันจะแบบไม่ฉกกัดคนโดยตรงๆ จะแบบไปแอบๆอยู่ตามพุ่ม ถ้าคนไม่ไปแย่ขามันก็จะไม่ฉก แต่ไอ้เจ้า Black Mamba นะครับมันก็บ้าสมชื่อเลย คือเมื่อใดก็ตามที่มันเห็นคนนะครับมันก็จะชาร์จพุ่งเข้ามาใส่ราวกับว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นของลดราคาอย่างใดไม่ปาน ซึ่งความเร็วในการเลื้อยของมันนะครับก็มีมากถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ คือต่อให้นักวิ่งมืออาชีพคนนึงมาวิ่งหนีก็ยังไม่รู้เลยว่าจะหนีพ้นหรือเปล่านะฮะ ซึ่งจริงๆ แล้วไอ้ความโหดสลัดของมันนะครับก็มีกันมาอยู่ตั้งแต่ในชื่อแล้วนะ ที่คำว่าแมมบ้านี้เนี่ยมันจะแปลว่าโลงศพฮะ คือมันเกิดขึ้นมาจากลักษณะของหัวมันนะครับที่มันจะเป็นเหลี่ยมๆคล้ายๆกับโลงศพของฝรั่ง นั่นแหละครับฝรั่งก็เลยได้ให้ชื่อแบบนั้นมันไป ซึ่งมันก็สมชื่อจริงๆนะครับ เพราะว่าพิษของมันเนี่ยก็นับว่าติดอันดับท็อป 10 ของอสรพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลกเลยนะ คือถ้าโดนกัดฉกไปนี่ก็มีโอกาสตายได้ถึง 99.90% เลย ว่ากันว่าถ้าใครที่โดนมันกัดนะครับแล้วไม่ถูกนำตัวส่งเข้าโรงพยาบาลภายใน 20 นาทีแรกเนี่ยก็ให้จองศาลาเตรียมไว้เลยนะโยม แต่ก็ไม่แน่นะครับถึงจะถูกรักษาได้ด้วยเซรุ่มงูแล้วเนี่ยพวกคนเหล่านั้นก็ยังอาจจะจองศาลาอยู่ดีครับ เพราะว่าราคาขวดเซรุ่มขวดหนึ่งเนี่ยมันเรียกได้ว่าชวนให้ฆ่าตัวตายได้เลยทีเดียว คือในปี 2019 ที่ผ่านมานะครับ มันก็มีผู้หญิงนักแคมป์คนหนึ่งเนี่ยแหละ ก็ไปโดนงูกัดฮะ ซึ่งเซรุ่มงูที่เธอต้องจ่ายเนี่ยก็เป็นเงินไทยประมาณ 2 ล้านบาทนะฮะ เรียกได้ว่าทำงานทั้งชีวิตนี่เพื่อเอาเงินมาไถ่ถอนค่ารักษางูอย่างเดียวเลย เพราะว่าเจ้าเซรุ่มงูของ Black Mamba นะครับ มันเพิ่งถูกสกัดมาได้ไม่นานมานี้เองมั้ง และรู้สึกว่ามันก็จะเป็นเซรุ่มที่แบบหายากมากด้วย โอเค แต่นอกจากงูแล้วเนี่ยหนึ่งในสัตว์เลื้อยคลานอีกหนึ่งประเภทที่น่ากลัวไม่แพ้กันนะครับ ก็คงจะเป็นจระเข้ฮะ แล้วไอ้จระเข้ที่เขาพูดถึงนี่ก็ไม่ใช่พี่เข้ธรรมดาด้วยนะ มันคืออีแข่น้ำเค็มครับ ที่ว่ากันว่าโหสลัดมากกว่าจระเข้น้ำจืดอยู่หลายโขเลย คืออย่างแรกนะครับ ร่างกายของจระเข้น้ำเค็มเนี่ยว่ากันว่ามันจะใหญ่กว่าจระเข้ธรรมดาประมาณ 2 เท่าฮะ คือเขาเคยเจอตัวที่ยาวที่สุดเนี่ยยาวประมาณ 6 เมตรครึ่งกันเลยทีเดียว แล้วก็มีน้ำหนักปาไป 1,075 กิโลกรัมนะครับ คือกระโดดทับคนที่คนก็คอหักแล้วอ่ะ โดยไอ้เจ้าจระเข้น้ำเค็มประเภทนี้นะครับ มันยังสามารถเจอได้ง่ายในแถบประเทศเราเสียด้วย แล้วนิสัยของมันเนี่ยก็นับว่าดุร้ายวีนเหวี่ยงมากกว่าจระเข้น้ำจืดเป็นไหนๆฮะ คือเมื่อใดก็ตามที่มันรู้สึกว่าท้องของมันว่างขึ้นมานะครับ มันก็จะสามารถกินได้หมดเลย ไม่ว่าจะงูเงี้ยวเขี้ยวขอควายโคฮิปโปโปเตมัสมันยังงาบมันแล้วเลย ตบท้ายด้วยการมีมนุษย์เป็นของหวานก็ยังได้ฮะ นั่นก็เพราะว่าจระเข้พวกนี้นะครับ มันมีฟันที่แหลมคม แล้วก็มีแรงกัดที่เรียกได้ว่ากัดท่อเหล็กให้ขาดสะบั้นได้ภายในพริบตานะฮะ นอกจากนั้นหนังของพวกมันนะครับ ก็ยังเหนียวราวกับชุดเกราะที่จะเอาไว้ป้องกันตัวได้เลย เรียกได้ว่าเกิดมาเพื่อเป็นนักฆ่าโดยแท้ฮะ และถ้าหากใครไปเจอกับมันจังๆแบบตัวต่อตัวแล้วก็อย่าคิดนะว่าจะหนีได้พ้น เพราะว่าถึงแม้จระเข้มันอาจจะดูต้วมเตี้ยมเหมือนกับเต่านะฮะ แต่ถ้ามันอยากจะวิ่งทีแล้วก็ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ คือถ้าไม่สับจนหอบก็กลายเป็นอาหารของมันก่อนนั่นแหละฮะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหนก็ตามนะครับ มันก็ยังพ่ายแพ้ต่อสัตว์ที่โหดร้ายที่สุดของโลกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือมนุษย์เองฮะ ที่เขาว่ากันว่าไอ้เจ้าเข้พวกนี้เนี่ยมันมีหนังที่แข็งแกร่งราวกับชุดเกราะใช่ไหม ดังนั้นนะครับ หนังของมันก็เลยไปถูกตาถูกใจกับผู้ผลิตเครื่องหนังขึ้นมาครับ ที่พวกเขามองว่าหนังจระเข้น้ำเค็มนะครับ มันเหนียวหนืดเหมาะสำหรับเป็นหนังคุณภาพดีในการทำกระเป๋าหนังเป็นไหนๆ นั่นแหละฮะ ความโหดสลัดในการล่ากระเป๋าหนังมันก็เลยได้เริ่มขึ้น พวกสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้ก็ต้องคลานมุดดินหนีกันไปไหนๆเลย แต่ถ้าว่าจระเข้มันสามารถปีนต้นไม้ได้เหรอฮะ ใช่ โลกเรานี้เนี่ยมันก็มีจระเข้ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ที่มีชื่อฝรั่งว่า tree crocodile หรือแปลเป็นไทยตรงๆว่าจระเข้ต้นไม้เนี่ยแหละครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็มีหน้าตาคล้ายๆกับน้องวรนุชบ้านเรามากกว่านะ ซึ่งเจ้าจระเข้ต้นไม้เหล่านี้นะครับ มันจะสามารถพบได้เยอะในแถบประเทศปาปัวนิวกินีครับ ที่แบบพบว่ามีตัวที่ยาวที่สุดเนี่ยยาวไปถึง 6 เมตรเลย นึกสภาพแบบจระเข้ตัวยาวเท่ารถเมล์อะเท่านั้นยังไม่พอฮะ มันยังสามารถปีนต้นไม้ได้อีก คือความสามารถพิเศษของมันนะครับ คือมันจะสามารถใช้ขาทั้ง4แล้วก็กรงเล็บกับหางเนี่ยในการปีนป่ายต้นไม้ได้ เรียกว่าไม่ต่างอะไรกับลิงเลยเนี่ยแหละครับ เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ที่ไฮบริดทั้งจระเข้เหี้ยแล้วก็ลิงอยู่ในตัวเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อใดก็ตามที่มันโมโหหิวเนี่ย มันก็จะสวาปามของทุกอย่างตั้งแต่ไข่สัตว์ สัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกเป็นอาหาร เรียกได้ว่าก็ทุกอย่างเล็กๆที่ปากมันจะงาบได้เนี่ยแหละฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์เนี่ยจะรอดได้นะ คือถึงแม้ว่าปากมันนะครับจะไม่สามารถใหญ่ขนาดงาบมนุษย์เข้าไปได้ทั้งตัว แต่บางทีเนี่ยมันก็จะพุ่งเข้ามาจกขาเราได้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าจระเข้พวกนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่หวงแหนอาณาเขตมันมากฮะ แล้วถ้าใครเผลอไปโดนมันกัดแล้วเนี่ยบางทีนะฮะแผลมันก็จะเกิดอาการเน่าเฟะ คือถ้าไม่รักษาเนี่ยก็สามารถทำให้คนคนนั้นไปเฝ้าพระอินทร์ได้เลย คือไม่ใช่ว่ามันจะมีพิษอะไรเหมือนกับงูหรอกนะครับ แต่ถ้าว่าไอสัตว์พวกนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ปากสกปรกมากครับ คือมีกลิ่นเหมือนดากเลย ด้วยความที่ว่ามันไม่เคยแปรงฟันเลยนะฮะเดี๋ยวคือมีสัตว์ที่ไหนเคยแปรงฟันบ้าง เอาเป็นว่าความเหม็นของมันนะครับ เกิดมาจากซากต่างๆของสัตว์ฮะที่มันได้กินเข้าไป บวกกับว่าการหมักหมมของน้ำลายมันอีกเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดเป็นแบคทีเรียในปากนะครับ ที่พอเข้าไปในกระแสเลือดของสิ่งมีชีวิตชนิดไหนแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บติดเชื้อปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ลุกลามไปถึงการหยุดเต้นของหัวใจได้ในที่สุดฮะ แต่ถ้าเราพูดถึงสัตว์เลื้อยคลานประเภทเต่าล่ะ เต่านี่มันเป็นสัตว์ที่แบบดูเป็นมิตรอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ซึ่งนั่นมันก็คือนิยามของเต่าทั่วไปนะครับ แต่แอร์จะต้องขอยกเว้นไว้สำหรับเต่าตัวหนึ่งก็แล้วกัน นั่นก็คือเต่าอลิเกเตอร์ครับ ซึ่งถ้าเจอเต่าชนิดนี้เนี่ยก็บอกให้เลยขออยู่ห่างๆมันไว้ เพราะมันจะเป็นประเภทเต่ากินเนื้อครับ ซึ่งสามารถกินได้แม้กระทั่งเต่าด้วยกันเองนะฮะ โดยหน้าตาของเจ้าเต่าตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันช่างแปลกแตกต่างราวกับเพื่อนเต่าของมันมาก เพราะว่าพงพันธุ์ของมันนะครับ มันจะเป็นประมาณเต่าประเภทเดียวที่หลุดรอดมาจากยุคไดโนเสาร์ได้นะฮะ คือมันจะมีกระดองที่แบบตะปุ่มตะป่ำยุบยับราวกับไดโนเสาร์เลยนะฮะ คือถ้าใครเป็นแฟนๆประเภทหนังไคจูก็ให้นึกถึงไอ้คาเมลบัสในก็อดซิลล่านั่นแหละ อะไรประมาณนั้นเลย ที่มันเหมือนจะเป็นไดโนเสาร์เต่าโหดร้ายอะไรประมาณนั้นแหละครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าเต่าชนิดนี้เนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในประเภทเดียวที่แบบหลุดรอดมาจากเต่ายุคดึกดำบรรพ์ตอนที่เป็นไดโนเสาร์ฮะ นั่นเองความโหดสลัดดึกดำบรรพ์แบบนี้ก็เลยยังคงติดอยู่กับตัวมันอยู่ครับ จนถึงขนาดทำให้คนเนี่ยต้องเอาคำว่า alligator ซึ่งเป็นจระเข้ชนิดหนึ่งนะฮะไปแปะไว้ข้างท้ายชื่อมันเพื่อแสดงถึงความโหด แล้วความน่ากลัวของมันนะครับก็จะอยู่ที่จะงอยปากเต่าฮะที่มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งถ้าใครซี้ซั้วเผลอเอามือแหย่เข้าไปแล้วก็มันจะสามารถบดกระดูกเราให้พังได้ภายในพริบตานะครับ คือเขามีการบอกว่าไอ้เต่าตัวนี้นะครับแค่มันยาว1ไม้บรรทัดเนี่ยมันก็มีแรงกัดราวๆกับจระเข้แล้วนะฮะก็ไม่อยากจะคิดว่าไอ้ตัวเต็มวัยของมันที่มีขนาดยาวถึง3ไม้บรรทัดเนี่ยแรงกัดมันจะเยอะขนาดไหน แล้วไอ้วิธีการล่าสัตว์ของเต่าตัวนี้นะครับมันก็พิสดารมาก คือมันจะนอนอยู่ตรงใต้ผืนน้ำใต้ดินฮะเสร็จแล้วก็อ้าปากรอเหยื่ออยู่นิ่งๆนั่นแหละ แต่ถ้าว่าไม้เด็ดของมันก็คือลิ้นของมันฮะจะเป็นแบบสองแฉกที่มีสีแดงๆแลบออกมาเด่นแบบเด่นกว่าบริเวณรอบข้างเลยอ่ะคือถ้าใครนึกสีไม่ออกก็ให้ลองนึกถึงไอ้แหนมของซูด็อกอ่ะที่เวลามันแบบโผล่มาแล้วแดงปรี๊ดป้าดตัดกับสีรอบข้างอะไรประมาณนั้นเลยฮะ ทีนี้พอเหยื่อใต้น้ำมันว่ายๆมาแล้วเห็นอะไรแดงโผล่มาเนี่ยมันก็คิดว่าเป็นหนอนนะก็เลยว่ายเข้าไปจะไปกินเหยื่อแต่หลังจากนั้นแหละพอหลงกลว่ายเข้าไปในปากเต่าที่อ้าอยู่แล้วก็กระบาลแหลกโดนเป็นผีกุดหัวเลยทีเดียวซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าเต่าประเภทนี้นะครับจะมีแหล่งอาศัยอยู่ส่วนใหญ่ในแถบพวกอเมริกาใต้หรือทวีปอเมริกานะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าบ้านเราจะไม่มีนะเพราะมันก็ขึ้นชื่อเยอะแยะเหมือนกันว่าคนจะลักลอบเอามันมาขายอะไรแบบนี้ ซึ่งประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีบางคนเนี่ยซื้อมาแล้วดันขี้เกียจเลี้ยงไงก็เอาเต่าไปปล่อยน้ำฮะพอปล่อยเสร็จเนี่ยก็คือแบบมันก็กัดแหลกก็ไม่อยากจะนึกภาพนะเวลาที่บักหำน้อยคนไหนไปโดดโดดเล่นน้ำกันเนี่ยหำขาดกันเลยทีเดียว เต่าตัวต่อมาฮะเต่ามาตะมาตะเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเต่าที่มีหน้าตาแปลกที่สุดใน3โลกเลยนะครับ ด้วยหน้าตาที่แบบขี้เล่ขี้เหร่ที่สุดบวกกับว่ามันจะมีกระดองแปลกๆเป็นลักษณะยุบยับเหมือนหนามแล้วก็มีหัวเหมือนงูเนี่ยนะครับซึ่งไอชื่อคำว่ามาตะมาตะที่มันดูแบบน่ารักตลกๆนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันแฝงไปด้วยความโหดร้ายนะครับ คือมันเป็นชื่อที่มาจากภาษาสเปนซึ่งแปลตรงๆว่าฆ่าแม่งฆ่าแม่งอะไรประมาณนี้นะครับเป็นไงฟังแล้วก็เริ่มโหดไปเลยใช่ไหม เพราะว่านิสัยการฆ่าเหยื่อของเต่าชนิดนี้นะครับมันก็โหดสลัดไม่ใช่น้อยนะคือมันจะอำพรางตัวซ่อนอยู่ใต้น้ำฮะก่อนที่จะรอเหยื่อผ่านมาแล้วก็ใช้ปากฮะอ้าแล้วก็สูบเข้าไปเหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ดูดเหยื่อเข้าไปทั้งตัวด้วยความโมโหหิวฮะ แต่สิ่งที่พิลึกของเต่าชนิดนี้ก็คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเต่าน้ำนะแต่ทว่า skill ว่ายน้ำของมันเนี่ยค่อนข้างแบบห่วยแตกเลยล่ะ ดังนั้นนะครับเราจึงจะสามารถพบเต่าพวกนี้ได้ส่วนใหญ่เนี่ยบริเวณแค่ผิวน้ำตื้นๆฮะ แต่ด้วยความที่มันมีรูปร่างอันประหลาดนะครับก็เลยทำให้มันเนี่ยสามารถพรางตัวอยู่ได้ใต้น้ำเป็นอย่างดี แต่ไอ้ปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะรูปร่างที่แบบพรางตัวซะเนียนของมันนี่อีกแล้วฮะเพราะบางทีนะครับคนเนี่ยก็เดินไม่ระวังไงก็ย่ำน้ำไปเหยียบกระดองเต่าครับซึ่งความเจ็บปวดถ้าใครนึกไม่ถึงก็ลองนึกถึงตอนที่เราเอาเท้าเนี่ยไปเหยียบเลโก้นะฮะประมาณนั้นเลยแถมเลือดออกซิบๆด้วยนะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเต่าที่ขึ้นชื่อว่าอันตรายนะครับมันก็ยังไม่วายที่จะมีคนเนี่ยซื้อมันมาเลี้ยงครับ ซึ่งมันก็เป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยอันตรายเท่ากับสัตว์เลื้อยคลานตัวอื่นนะครับคือมันไม่ค่อยจะทำร้ายมนุษย์หรอกแต่ทว่ามันจะทำร้ายทางอ้อมแทนนั่นก็คือกระเป๋าตังค์ฮะ เพราะว่าไอ้มาตะมาตะแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 16,000 บาทยันไปถึง 40,000 บาทเลยทีเดียวแล้วนอกจากนั้นนะครับราคาค่าอาหารของมันเนี่ยก็ได้ข่าวว่าแบบแพงหูฉี่ด้วย แต่ยังไงก็เถอะไม่ต้องไปหามันมาเลี้ยงแล้วนะครับเอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับเรื่องคิงของสัตว์เลื้อยคลานเลยดีกว่านั่นก็คือมังกรแห่งเกาะโคโมโดฮะแม่ชื่อสะเท่เลยใช่ไหมแต่หน้าตาของมันจริงๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนอะไรกับมังกรอะไรที่เราเห็นเลยมังกรฝรั่งมังกรจีนนี่คือลืมไปได้เลยฮะ คือมันจะมีหน้าตาค่อนข้างคล้ายกับตัวเหี้ยบ้านเราเสียมากกว่า พอพูดแบบนี้นี่คือหมดเสน่ห์ไปเลยใช่ไหมมังกร แต่ถึงจะเหี้ยยังไงนะครับ มันก็เป็นเหี้ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ด้วยความที่ว่าลักษณะของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับจระเข้ต้นไม้ที่แอดได้กล่าวมาเลย คือมันจะมีแบคทีเรียในปากครับ ที่ไปไปมาๆเนี่ยก็กลายเป็นพิษที่เป็นอาวุธของมันซะงั้น คือมันจะมีนิสัยในการล่าเหยื่อนะครับ โดยการพุ่งชาร์จเข้าไปด้วยความเร็วสูงฮะ แล้วก็ไปกัดเหยื่อ แต่ว่ามันก็มีความตลกนิดหน่อยครับ คือการที่จะวิ่งชาร์จของมันได้นะครับ มันจะสามารถชาร์จได้รอบเดียวครับ เสร็จแล้วก็จะเหนื่อยหอบแฮกๆเลย คือถ้าเป็นเกมก็ให้นึกถึงไอ้หลอด stamina ที่อยู่บนหัว หมดแล้วก็วิ่งต่อไม่ได้นะฮะ ดังนั้นนะครับในการชาร์จพุ่งเข้าโจมตีเหยื่อของเจ้ามังกรโคโมโดเนี่ย มันจะขอให้อย่างน้อยมันได้ฝากรอยฟันเอาไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเหยื่อนะฮะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยไอ้แบคทีเรียในปากนี่แหละ ก็จะไปทำหน้าที่ของมันเองพุ่งเข้าสู่กระแสเลือดของเหยื่อฮะ ก่อนที่จะรอให้เหยื่อเนี่ยตายไปอย่างช้าๆในอีก 2-3 วันต่อมา เสร็จแล้วนะครับมังกรโคโมโดก็จะค่อยๆไปหาล่าเหยื่อที่โชคร้ายอีกที โดยการใช้จมูกของมันครับ ดมกลิ่นหาซากของเหยื่อ ซึ่งว่ากันว่าก็ดีพอๆกับหมาเลยนะ แล้วบางทีเนี่ยก็สามารถดมได้ไปไกลถึง 3-4 กิโลเมตรด้วย เมื่อเจอเหยื่อที่แบบนอนแอ้งแม้งตายนะครับ มันก็จะไปเก็บซากศพกิน ซึ่งก็มีบางทีเหมือนกันนะครับ ที่มันก็โจมตีผู้คน คือมันเคยมีข่าวครับว่ามีคนเก็บผลไม้ชาวอินโดนีเซียเนี่ยเกิดไปล้มตุบ เสร็จแล้วก็โดนไอ้มังกรโคโมโดเนี่ยแหละมันลุมทึงซะแบบไม่เหลือซากเลยคิดสภาพแบบหนังซอมบี้แล้วโดนซอมบี้ลุมอะอะไรแบบนั้นเลยโหดร้ายมาก แล้วความเกรียนของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ตอนที่มันเป็นร่างตัวเล็กๆเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถสู้กับสัตว์ตัวอื่นได้ใช่ไหมดังนั้นนะครับ พวกมันก็เลยคิดวิธีการป้องกันตัวแบบสุดติ่งขึ้นมาครับ ก็คือเอาตัวของมันเนี่ยไปคลุกอยู่กับกองขี้ของสัตว์ตัวอื่นครับ เพื่อที่แบบมีเวลาผู้ล่าตัวใหญ่ๆตัวไหนมาจะมาทำร้ายมันเนี่ย ก็จะแบบเหม็นแล้วแบบยี่นี่ตัวอะไรกินมันขี้เลยก็จะไม่กล้ากินมันครับ ก็ไม่แปลกที่ว่าทำไมมันถึงทนอยู่กับแบคทีเรียที่มีพิษเน่าๆในปากได้ คือมันฝึกความซกมกมาตั้งแต่เด็กนี่เอง แล้วรู้หรือไม่ครับว่าพวกมังกรโคโมโดตัวเมียนี้เนี่ย มันจะสามารถมีลูกออกมาเองโดยไม่ต้องผ่านการปฏิสนธิจากตัวผู้ด้วยนะครับ ไอ้เรื่องนี้นะฮะมันเป็นเรื่องการค้นพบโดยบังเอิญที่เขาเพิ่งค้นพบมาไม่นานนี้เองนะฮะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าก็มีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งครับก็จับมังกรโคโมโดตัวเมียพวกนี้เนี่ยมาขังไว้ในกรงซึ่งในกรงนั้นเนี่ยก็จะไม่มีตัวผู้อะไรปะปนอยู่เลยนะ แต่แล้วนะครับอยู่ๆไปไปมาๆเนี่ยไอ้นางผู้นั้นเนี่ยก็กลับท้องขึ้นมาซะงั้น ว่ากันว่าสิ่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในวิวัฒนาการการเป็นอยู่แล้วก็เอาตัวรอดของสัตว์โลกฮะที่มันสามารถวิวัฒนาการตัวเองให้มีลูกได้ในยามคับขันโดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวผู้ ก็ไม่น่าล่ะสัตว์ชนิดนี้มันถึงได้อยู่คู่โลกเรามาถึง 90 ล้านปี แล้วเพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องราวการคลอดลูกแบบโหดสลัดของสัตว์โลกไหมฮะ ถ้าอยากฟังแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย